ดูชุดที่ Paul Dano ใส่แล้วก็วิธีการดึงไอ้แล็กซีนเนี่ยออกมาเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า Paul Dano มันใกล้เคียงกับโจ๊กเกอร์ว่ะ The Riddler ตัวนี้มันใกล้เคียงกับโจ๊กเกอร์ว่ะแล้วถ้าภาคสองของ The Batman ต้องประทะกับโจ๊กเกอร์แล้ว Paul Dano ทำได้ดีขนาดนี้แล้วไอ้โจ๊กเกอร์มันจะต้องไปสุดขนาดไหนวะ หนังตะลุง Hot News The Batman นะครับเป็นผลงานการกำกับโดย MattReeves นะครับแล้วก็นำแสดงโดยตัวของคุณโรเบิร์ตแพตติสันมาเล่นเป็นบรูซเวนหรือแบทแมนนั่นเองนะฮะนี่ผมจะไม่มาพูดถึงข้อมูลคร่าวๆอะไรประมาณนั้นหรอกแต่ว่ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรียกว่าน่าสนใจที่หยิบมาพูดคุยกันแล้วกันนะฮะเอามาเพิ่มอรรถรสเพิ่มเรื่องราวในการอยากชมภาพยนตร์ของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยยังไงต้อง The Batman เท่านั้นที่จะหยิบมารีวิวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะมาพูดคุยวันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับที่ไปเจอมานะฮะแล้วก็เอามาอัปเดตกันนะฮะนั่นก็คือตัวของผู้ชายที่ชื่อว่า Colin Farrell ครับ Colin Farrell ในเรื่องนี้เขาเล่นเป็นเพนกวินครับหรือออสวอลด์คับเบิลพอปใช่ไหมคับเบิลพอตเออนะฮะตัวของ Colin Farrell ครับในเรื่องนี้เนี่ยมีการแปลงโฉมตัวเองอย่างมากเลยแทบจะจำเขาเดิมไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะจากหล่อๆนะมาเปลี่ยนเป็นผู้ชายอ้วนท้วมแบบเนี้ยเออนะครับที่ดูเป็นแบบเพนกวินเลยอ่ะอันนี้ยังไม่ได้เห็นขานะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าคาดว่าใน The Batman ภาค Matt Reeves ภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพยนตร์ที่ real ที่สุดสมจริงที่สุดในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Batman ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงรอคอยดูกันนะแต่ว่าสิ่งที่จะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Colin Farrell ครับ Colin Farrell เนี่ยได้มีการเคยลองไปซื้อกาแฟที่ Starbucks ครับเพื่อทดสอบว่า makeup artist ที่แต่ง Colin Farrell แบบเนี้ยเขาทำได้เนียนขนาดไหนนะครับ Colin Farrell ในเรื่องนี้เขาได้มีการแปลงโฉมนะครับออกมาเป็นออสวอลด์ คอปเปอร์พอตหรือก็คือตัวของเพนกวินนะครับเป็นตัวร้ายตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง The Batman ในครั้งนี้ครับเหมือนกับว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นเจ้าพ่อนะฮะแต่ว่ายังเป็นโจรต๊อกต่อยที่มีแผนการอันใหญ่หลวงฝังเอาไว้ในใจด้วยเหมือนกันนะฮะล่าสุดในระหว่างที่สัมภาษณ์กับ Collider นะครับโดยตัวของ Colin Farrell เนี่ยบอกว่าด้วยความที่เขาอยากรู้ว่าเมคอัพที่ใช้เนี่ยหลายชั่วโมงมาแล้วเนี่ยเนียนพอที่จะทำให้คนจำเขาไม่ได้ไหมเขาได้ลองออกไปซื้อกาแฟก่อนจะพบว่าคนจำเขาไม่ได้จริงๆครับพอเขาลองทำครับพอเขาลองแต่งตัวเนี่ยเขาเลยมาลองออกไปทดสอบดูนะครับว่าวิธีการที่แต่งหน้าแต่งตัวของของ Colin Farrell เนี่ยมันทำให้คนจำเขาไม่ได้จริงไหมซึ่งมันก็จำเขาไม่ได้หรอกผมขนาดผมเห็นผมก็ยังจำไม่ได้เลยยังแทบไม่เหลือเขาเดิมของของ Colin Farrell รูปหล่อคนนั้นเลยนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยเหมือนกันนะฮะรวมไปถึงตัวละครของคุณ Paul Dano ครับที่เป็น The Riddler ใช่ไหมมันชื่อไอ้ The Riddler โดยคุณ Paul Dano ครับไอ้ The Riddler ในใน The Batman เนี่ย ผมไม่อยากจะนึกนะอันนี้ผมไม่อยากนึกผมลองนึกเล่นๆนะครับสมมุติ The Batman ภาคนี้นะ The Batman ภาคนี้เนี่ยเวอร์ชัน Matt Reeves เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำมาภาคเดียวแต่ว่าคนคาดหวังว่าให้มีภาคต่อภาคสองภาคสาม ทีนี้ครับใน The Batman เนี่ยตัวร้ายหลักก็คือตัวของ Paul Dano ที่เล่นเป็นไอ้ The Riddler แล้วดูชุดที่ Paul Dano ใส่แล้วก็วิธีการดึงไอ้แล็กซีนเนี่ยออกมาเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า Paul Dano มันใกล้เคียงกับโจ๊กเกอร์ว่ะ The Riddler ตัวนี้มันใกล้เคียงกับโจ๊กเกอร์ว่ะ แล้วลองคิดดูนะครับสมมุตินะถ้าภาคนี้เราไปดูแล้วเนี่ยแล้ว The Riddler ตัวเนี้ยทำออกมาแล้วเรารู้สึกประทับใจมากๆอ่ะประทับใจมากกับการแสดงของ Paul Dano อ่ะแล้วคิดดูว่าตัวร้ายหลักที่เป็นตัวร้ายคู่ปรับของแบทแมนจริงๆคือใครโจ๊กเกอร์แล้วถ้าภาคสองของ The Batman ต้องประทะกับโจ๊กเกอร์ ใครมาเล่นเป็นโจ๊กเกอร์วะ แล้ว Paul Dano ทำได้ดีขนาดนี้แล้วไอ้โจ๊กเกอร์มันจะต้องไปสุดขนาดไหนวะถ้าโจ๊กเกอร์มาในเวอร์ชั่นที่มันสุดแบบสุดกว่าฮีทเลดเจอร์ได้เนี่ยผมแบบโอ้ยขอคารวะ casting ขอคารวะการแสดงการกำกับของนักแสดงทั้งผู้กำกับเลยนะว่าออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงตัวของ The Riddler ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ Paul Dano ครับมีการให้สัมภาษณ์เอาไว้นะฮะว่าตัวของเขาเองเนี่ยหลอนจนนอนไม่หลับเลยนะเมื่อได้มาสวมบทเป็น The Riddler นะครับโดยที่ตัวของ Paul Dano ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนั้นบางคืนผมแทบจะไม่ได้นอนเลยเพราะมันยากนิดหน่อยที่จะสลัดตัวละครนี้ออกไปสิ่งที่ผมรู้สึกได้คือโอกาสที่ผู้กำกับอย่างแมตต์ รีฟครับได้มอบให้กับวายร้ายตัวหนึ่งในหนังเรื่องนี้ครับมันเป็นความสมจริงยิ่งกว่าที่เคยแล้วก็อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมด้วยนะฮะลองนึกภาพตัวร้ายที่ใช้ชื่อว่า The Riddler ตัวร้ายที่ใช้ชื่อว่า The Riddler แต่แสดงเป็นเหมือนกับโจ๊กเกอร์ โอ้โห น่ากลัวนะน่ากลัวนะแล้วคนคนน่าจะชอบเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ตัวร้าย The Riddler เนี่ยมันมันทรงเป็นแบบนี้นะใน comic ทรงแบบประมาณนี้มันเป็นตัวละครที่ชอบสร้างปริศนาซ้ำทำปริศนามาให้แบทแมน เอ่อไปไขปริศนาเพื่อที่จะช่วยคนช่วยเมืองก็อตแทมอะไรประมาณเนี้ยแต่ ทีนี้ครับพอ Paul Dano มันเล่นเป็น The Riddler แล้วมาทรงเนี้ย โอ้โหผมไม่อยากคิดเหมือนกันนะผมไม่อยากคิดเหมือนกันนะว่าสมมุติถ้ามันมีภาคต่อจริงๆแล้วมันมีตัวโจ๊กเกอร์ออกมาจริงๆต่อจากนี้เนี่ย มันจะสุดขนาดไหนมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า Method Actor คือถ้าตอนนี้นะ คนที่น่าจะสุดได้อันนี้คาดเดาจากจากหลายๆอย่างยังไม่เห็นการแสดงของ Paul Dano ชัดๆในเรื่องนี้เลยนะผู้ที่จะมาเป็นโจ๊กเกอร์ได้ผมมองไม่เห็นคนอื่นเลยอะ นอกจากวาคินฟินิกซ์แล้วมารวมจักรวาลกับ The Batman นี่คือสิ่งที่คนคาดหวังเอาไว้แน่นอนผมว่านะ หลายๆคนน่าจะคาดหวังสิ่งนี้เอาไว้แน่นอนว่า The Batman ของ Matt Reeves รวมกันกับโจ๊กเกอร์ของ Todd Phillips ถ้ารวมกันขึ้นมาจริงๆนะ โอ้โหมีเท่าไหร่ผมก็ทุ่มอะ <laughs> รอคอยรอคอยดูแล้วกันนะสัปดาห์นี้วันที่สามมีนาคมนี้แล้วใครเป็นแฟนแบทแมนเรื่องนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel